สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ วันนี้มาพบกับ pick a card นะคะ ในหัวข้อ เขาเดี๋ยวนะเขาคิดยังไงเมื่อคุณอิคนอเขานะคะ เขาคิดยังไงเมื่อคุณอิคนอเขาอืมก็น่าสนใจ Pick a pile นะคะ pick a pile วันนี้เนาะดูกันเขาคิดยังไงเมื่อคุณ อิคนอเขานะคะ จะมีไพ่ให้เลือกสาม deck เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมนะ เรามาทำเช้าๆกันเลยมาปลุกคุณจากพะวงแล้วคงไปทำงานกันแล้วใช่ไหมคะ <laughs> เม้นมาหน่อยไปทำงานกันแล้วใช่ไหมทำอะไรอยู่คะอากาศเด่นอากาศดีใช่ไหมขอให้ happy ในการทำงานทุกคนนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ หมอก็เพิ่งออกไปข้างนอกมานะคะ อากาศเย็นๆ ขับรถชิลๆเลย ไปกลับสี่กิโลสี่หรือหกเกือบสามกิโล โอ้ยโอ้ยท้องร้องนะคะ สามกิโลไปกลับหกโลป่ะ ถึงไหมเนาะอ่ะบ่นอะไร <laughs> ระยะทางพิสูจน์มา กาลเวลาพิสูจน์ใครไม่ได้เลย <laughs> เหนื่อยจังนะคะ เหนื่อยจังเหนื่อยใจ เหนื่อยจังเหนื่อยใจ เขามีลูกสองใบนะคะ โอเคมาเอ่อจะให้เล่นจะให้เลือกไพ่นะคะ ให้เลือกจากรูปบ้างดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะเบื่อเนาะเลือกจากเด็กนะคะ เด็กที่หนึ่งนะคะ เด็กที่หนึ่งอันนี้เห็นไหม เด็กที่สองนะคะ ความหมายของของไพ่ไม่มีนะคะ ให้ดูรูปอย่างเดียวนะ ให้คุณเลือกจากรูปนะคะ เด็กที่สามนะคะ พายที่หนึ่งที่สองที่สาม พายที่หนึ่งนะคะ พายที่สอง พายที่สาม หนึ่ง ขวานะคะเอ๊ะใช่ไหมใช่หนึ่ง สองสามนะคะ ป่ะถ้าเลือกแล้วเราไปเริ่มคำทำนายกันเลยนะคะอ่ะวางไพ่ก่อนนะคะอันนี้เด็กที่สามอันนี้เด็กที่สองอันนี้เด็กที่หนึ่งเด็กที่หนึ่งอ่ามาดูกันค่ะว่าเด็กที่หนึ่งนะคะเมื่อคุณอิคนอเขาแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะเมื่อคุณอิคนอเขาแล้วเขาเป็นยังไงบ้างนะคะคนที่เลือกเด็กนี้เนาะนึกถึงหน้าเขาไว้นะคะทำสมาธิแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะไปค่ะอืมเมื่อคุณอิกนอเขาเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขเห็นไหมเดอะซันกับหัวเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยเป็นความสุขของเขานะคะมีโมเมนต์ร่วมกันดีๆสนุกสนานสดใสร่าเริงแต่เขา